โอเค
สบายดี
สบายดีสบายดีตอนแลง
อืมสบายดีตอนแลง
อือหือเอ่
เจ้ากินยัง
อ ค่อยกินชา
กินสา
กินชา
茶不是是茶吗
กินชา是茶
茶
喝茶喝茶
เจ้ากินสาตลอดบ่
ค่อยกินชาค่อยกินชาตลอดปันเธอค่อยบ่กินชาค่อยกินน้ำ
เจ้ากินสาเฮ็ดหยัง
กินชากินชาสุขภาพ
มักสีดา
สุขภาพหลาย
เจ้าฮู้บ่มักสีดา
เอ่อมักซิดาแม่น番石榴
ฟังสุเหลียว
芭乐ก็ได้
ปะเลอ
芭乐也行芭乐也行
เจ้าเจ้าเว้าภาษาลาวเก่งแท้
番石榴เอ่อ <laughs> ค่อยเว้าหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
ค่อยเฮียนหน่อยหนึ่งค่อยฟังหน่อยหนึ่ง
เจ้าเรียนมาจากไผ
ค่อยค่อยเขียนบ่ได้
เขียนบ่ได้เขียนยากเขียนบ่ได้เขียนบ่ได้เขียนยาก
ค่อยค่อยเว้าหน่อยหนึ่งเข้าเข้าใจบ่เอ่อค่อยฝึกเว้าหลายๆเข้าใจบ่
ออกเจ้าออกเสียงดี
เออค่อย <laughs> ขอบใจขอบใจหลายๆเจ้าซอยค่อยหลายๆฮะ
เจ้าเว้าออกเสียงดี
โอเสียนดีอะ
ออกเสียงดี
เอ่อเจ้าเจ้าอืมเจ้าแม่นส่วนเผาหยังส่วนเผาหยัง
เฮ้ยยากข้อยมันสนเผ่าม้ง
ม่วน
ม้ง
เจ้าแม่นม่วนฮะ
ม้ง ม้ง
เจ้าว่าภาษาจีนดีบ่
ภาษาจีนได้น้อยหนึ่ง
ได้บ่ ได้หน่อยหนึ่งฮะ
ภาษาจีนได้น้อยหนึ่ง
มาล้างถ้วยมืออื่นเลยอีไป
เจ้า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 เฮ็ดเวียกอยู่ไส
น่ะ มีแต่มีแต่จอกน้อยเดียวเอ้อบ่สิมา
นี่บ่ลูกมากินเพราะว่ามันเสาร์อาทิตย์มันพัก
เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไส
ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่โรงแรม
อยู่โรงแรม
โรงแรมโรงแรมภาษาจีนว่าไดเด้อ
เอ่อ酒店
酒店
โรงแรมโรงแรมแม่น酒店
我我
我在酒店上班
我在酒店的上班
上班我在酒店上班
อืม
อือฮึ
ออกเสียงยากภาษาจีน
เอ่อบ่ยากถ้าเจ้าเรียนบ่ยากง่ายๆ
ออกเสียงยาก ง่ายๆ
เข้าใจบ่ข้อยก็มีนักเรียนหลายบ่
นักเรียนหลาย
นักเรียนเว้าภาษาภาษาจีนดีๆ yeah
อนามัยว่าวันศุกร์งามไปงามมามานี่วันเสาร์
ไอ้
เจ้ามีผู้สาวผู้เจ้ามีผู้สาวลาวบ่
บ่มีบ่มีเทื่อข้อยย้านบ่มีผู้สาวเทื่อ yeah
เจ้าเจ้ายังเจ้ายังโสดบ่
เจ้ามีบ่ เออข้อยย้านโสด
โอ้ยังโสด
ข้อยย้านโสด
เจ้าอายุจักปี
ข้อยอายุสี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปี
อือฮึ
โอ้เบิ่งคือสิบห้าปี
อ๋อขอบใจ
เบิ่งคือสิบห้าปี
ขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆโอ้
เจ้ามักประเทศลาวบ่
อืม yeah หลายๆดีๆ
อืม หลายๆอากาศดีอะอากาศดี
อากาศดี อยู่นี่อากาศดีค่อยมาหลวงพระบาง
อืม
หลวงพระบางนะ
嗯，琅勃拉邦的天气很好，是不是？
嗯，琅勃拉邦的天气很好。
<coughs> 琅勃拉邦的天气很好。
对的，
嗯，对对。
这里依山傍水。
这里依山傍水，
啊，依山傍水，
这里依山傍水。
มีพุมีน้ำ
มีภูมีน้ำ
เนี่ย
What's มีภูมีน้ำ
มีพุพุแมนพุส้มไล่ๆวะ
อ๋อมีภู
มีพุมีน้ำ
มีภูมีน้ำ
Yeah
Yeah มีภูมีน้ำ
依山傍水。
There are mountains and rivers.
Yeah, mountain and river.
Yeah, yeah, yeah. มีภูมีน้ำ依山傍水。
Yeah 依山傍水对。
哦，我我知道了，山山
依 山傍水，
mountain, yeah, 山。
对，很好。
How how about river 河？
河
Why you say 依山傍水？
水面น้ำ
อ๋อสวยสวย
嗯，Yeah。
อยู่โรงแรมเด้อเนาะลมกับหมู่นี้เพิ่นได้ภาษาลาวเพิ่นเก่งหลายเพิ่นมาอยู่ลาวได้
อือหือ อือหือ
อ่าจักปีหก
ซี ซี บี
ฮะ
อยู่ลาว
เอออยู่ลาว
ค่อยอยู่ลาวค่อยอยู่ลาวสิบเดือนแล้ว
สิบเดือนสิบเดือน
สิบเดือน
เกือบหนึ่งปี เกือบหนึ่งปี
เอ่อหนึ่งปี
Almost one year.
Yeah,
Yeah
almost one year, almost one year.
yeah เกือบหนึ่ง ปี ลาวเก่งภาษาจีน เก่งภาษาอังกฤษ เก่งภาษาลาว เก่งภาษาม้งหน่อยหนึ่ง
อ๋อหน่อยแน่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 
ลาวสอนภาษาจีนเนาะคันถ้าผู้ใดอยากเรียนภาษาจีนมาเรียนได้
อือฮึ
他是呃 how do you say how do you say Chinese?
I'm Chinese. ค่อยเป็นค่อยเป็นคนจีน
คนจีน yeah คนจีน
คนจีน
สอนภาษาจีน yeah
สอนภาษาจีน
สอนภาษาจีน
อืม太棒了。
OK 再见
OK，再见。
，see you next time.
嗯哼。